สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับ วันนี้บ่าวบ้านนาได้เมนูลาบเลือดพี่น้อง ลาบขมๆใส่เลือด มากับผัก ผักหลายๆอย่างพี่น้อง ผักบั่ว ผักชี ถั่วพู บักถั่ว บักเขือ ผักอีเลิศพี่น้อง แซ่บๆกันครับผม ใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆฮ้อนๆคือเก่าครับ ลูกโดดเฮาสดๆพี่น้อง แซ่บๆกันครับผม ลาบร้อยเลือดเลยพี่น้อง แซ่บๆ ขมอำลำดีครับ ผักอีเลิศพี่น้อง งามๆ คัก กินกับผักหลายๆพี่น้อง แซ่บ ลาบขมๆ ได้ผักชีลาวมากินกับนำพี่น้อง กินกับลาบ ข้าวติดมือจักหน่อย ผักอีเลิศงามๆพี่น้อง ใส่กับลาบ โอ้ หอมเข้ากัน ลาบใหม่ๆ ขมๆ อุ่นข้าวเย็นพี่น้อง อยากติดมือเนี่ย ลาบขมๆแซ่บคัก ผักอีเลิศยุบเลยพี่น้อง ยังคัก คักขนาดครับ ลาบขมๆ ใส่กับผักสดๆหลายๆ ซีลาวพี่น้อง ลาบนะครับ ก้อย ลาบ ข้าวอยากติดมือแน่ครับ ติดกับข้าวเหนียว ข้าวเย็น โอ้ ลาบขมๆ สะใจครับพี่น้อง ขมๆ เลย ใส่ถั่วพูมากินกับน้ำครับ ถั่วพูหน่อย โอ้ย สีงามครับ แซ่บคักพี่น้อง